สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่องของ KEVIN and MOM USA Channel นะจ๊ะ วันนี้ แพท จะมาทำไอ้นี่ น้ำพริกน้ำย้อย เป็นอะไรที่แบบว่าอยากกินมาก แล้วก็ ค้นหาสูตรมาอยู่3วันก็เลยได้สูตรนี้มาเลย เดี๋ยวแพทจะบอกว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เป็นกระเทียมเจียว ไม่ได้เจียวเองหรอกนะ ซื้อเป็นกระป๋องมา เราอยู่อ่ะเป็นน้ำพริกน้ำย้อย ต่างแดนดีกว่า เพราะว่า เราไม่ได้เจียว กระเทียมเองแล้วแต่ยี่ห้อนี้อร่อยนะ หอม นี่กระเทียมเจียว หอมเจียว พริกป่น คนอ เกลือ อันนี้ก็พริกป่นเหมือนกัน แล้วก็อันนี้กุ้งแห้ง กุ้งแห้งตำหยาบๆ กุ้งแห้งตำหยาบๆนะ แล้วก็มีแคบหมู เดี๋ยวแคบหมูให้ดู เดี๋ยวหยิบแคบหมูก่อนนะ นี่ แคบหมู แคบหมูธรรมดาเขาก็จะเจียวอะไรนะ หมูสามชั้นใช่ไหมกรอบๆ หั่นชิ้นเล็กๆก็เจียวกรอบๆใส่อันนี้ แบบว่าเอาแบบรวบรัดขั้นตอน แคบหมูใส่แคบหมู บดแล้วกัน เนี่ยทำให้มันแตกๆบดเป็นชิ้นเล็กๆอ่ะ แล้วก็ใส่ลงไป มาเลย เดี๋ยวเรามาดูพิธีทำกันเลย มาเดี๋ยวเรามาทำกันเลย ไฟก็ร้อนแล้ว เดี๋ยวตวงก่อน ขอถ้วยตวงหน่อย ขอถ้วยตวงหน่อย เดี๋ยวปิดไฟก่อน เดี๋ยวมันจะร้อนเกิน ใส่นี่ลงไป ใส่นี่หมดเลยแล้วกันนะเนี่ย แพทใส่ไปหมดเลยเนี่ย หอมเจียวอ่ะ มีหน่อยนึง ใส่ไปให้หมดเนี่ย เดี๋ยวแค่เอาก่อน หอมเจียวใส่ลงไป ที่จริงหอมเจียวเขาต้องเจียวเองอะนะ แต่ที่นี่เรามีแบบเจียวแล้วไง เราก็ไม่ต้องเจียวเอง แล้วก็ทุ่นเวลาเราไป หอมมาก หอมเจียวยี่ห้อนี้หอมมาก ทีหลังไป ซูเปอร์จะให้ดู ทีนี้มันยี่ห้อมันหายหมดแล้ว เดี๋ยวไปซูเปอร์ไปซื้ออีกแล้วจะถ่ายให้ดูว่ายี่ห้ออะไร เสร็จแล้วเราก็ใส่กระเทียมเจียว กระเทียมเจียวนี่เราใส่ไม่ต้องเยอะนะ อันนี้หอมเจียวเราใส่ไปเยอะ กระเทียมเจียวใส่แค่นิดหน่อยพอ แค่นี้ประมาณให้มันมีกลิ่นหอมๆพอ เนี่ยประมาณนี้แหละ เนี่ย ใส่กระเทียมเจียวลงไป แล้วทัพพีฉันอยู่ไหน แล้วก็คนๆ นะ น้ำพริกน้ำย้อย มันจะเป็นยังไง น้ำพริกน้ำย้อย เปิดไฟแล้ว เปิดไฟแล้วเราก็ใส่กุ้ง ตำกุ้งอยู่ เดี๋ยวจะตำไอ้นี่หน่อย นี่ กุ้งแห้ง ที่เราโขกละเอียด โขกไม่ละเอียดหรอกนะ โขกหยาบๆอ่ะ ใส่ลงไป กุ้งแห้งเนี่ย ที่จริงใครไม่กินหมูก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะใส่แต่กุ้งแห้งอย่างเดียวหมูไม่ใส่แต่เนี้ยมันมีสูตรแบบใส่แคบหมูกับสูตรแบบธรรมดาถ้าสูตรธรรมดานี่เขาจะใส่แต่กุ้งอย่างเดียวเขาจะไม่ใส่แคบหมูทีนี้แพทเอาสองสูตรรวมกันคือทั้งใส่ทั้งกุ้งใส่ทั้งแคบหมู นี่แพทก็จะทำ ยีๆมันอย่างนี้ ตำมันดีกว่า เนี่ยเอาแคบหมูลงไปตำดีกว่า ตำมันละเอียดชิมดิเป็นไงแคบหมู อร่อย แพทจะเอาแคบหมูไปตำ ให้มันเป็นชิ้นเล็กๆอ่ะ ที่จริงเขาจะใส่ไอ้นี่ใช่ไหม แคบหมูสามชั้นทอดกรอบๆอ่ะ หรือว่าแคบหมูหั่นเล็กๆกรอบๆอันนี้ไม่ต้อง เรามีแบบสำเร็จแล้วเราก็ใส่ไปอย่างนี้เลย ทุ่นเวลา ทุ่นเวลา ใส่ไปอย่างนี้ เดี๋ยวใส่แคบหมูไปก่อนนะแค่ใส่แคบหมู ไอ้นี่ไปก่อนนะแคบหมูนี่ ทำให้มันหยาบๆทำให้มันแบบไม่ต้องให้มันป่นมากอ่ะ ให้มันเป็นหยาบๆเป็นแบบชิ้นเล็กๆน้อยๆอ่ะมันจะได้กรอบ เสร็จแล้วเราก็ใส่อะไร ใส่พริก น้ำพริกน้ำย้อยแพท เพื่อนๆเห็นในกระทะไหมอ่ะ เห็นไหม เอออ่ะ เห็นเนี่ย เออเงี้ยเห็นนี่ แล้วก็ผัดให้มันหอมงี้นะไฟต้องอ่อนหน่อยนะเดี๋ยวมันไหม้เพราะของทุกอย่างมันทอดแล้ว เราก็ใส่พริกลงไป ต้องทำให้มันกรอบๆ กินเผ็ดขนาดไหนอะพริกแค่กินไม่เผ็ดมากแค่นี้ก็พอ ใส่พริกลงไปเสร็จแล้ว นี่นะน้ำพริกน้ำย้อย นี่ดูสูตรมาได้นะเนี่ยดูสูตรมา3 วันเลยนะนอนดูสูตรมา3 วันได้สูตรนี้มา เสร็จแล้วเราก็ใส่นี่คนอลงไปปรุงรสด้วยคนอ ชูรสไม่ใส่เพราะในคนอมีชูรสแล้วเราก็ไม่ต้องใส่ เดี๋ยวถ้ามันไม่เค็มเราก็ตัดด้วยเกลืออีกที เดี๋ยวแพทชิมก่อนว่ามันเผ็ดไหม แพทไม่ค่อยกินเผ็ดเท่าไหร่ เดี๋ยวเผ็ดมากกินไม่ไหว นี่แคบหมูมันยังไม่แตกตัวดีนะเนี่ยแพทใส่ไป จริงแคบหมูมันต้องชิ้นเล็กกว่านี้แต่ไม่เป็นไร รอบหน้าเราเอาใหม่ เดี๋ยวชิมก่อนชิมก่อน มันต้องให้กรอบๆอ่ะ รสชาติอะไรโอเคแล้วนะไม่ต้องใส่เกลือแล้วนะ แต่ขอใส่เกลือนิดนึงดีกว่า เพื่อมันจะได้อยู่มันจะได้ เกลือมันช่วยถนอมอาหารเนี่ย เกลือเนี่ยมันช่วยถนอมอาหารจะเผ็ดแล้วแหละ จะได้กินนะน้ำพริกน้ำย้อยแพทเนี่ย สั่งซื้อมาจากเมืองไทย เขาคิดค่าส่งแพทเท่าไหร่รู้ป่ะ 6,000 คิดค่าส่งแพท 6,000 บาท น้ำพริกกิโลละ300ค่ะค่าส่ง 6,000 บาท ทำแพทก็เลยได้สูตรแพทก็เลย เอาแล้ววะทำกินเองดีกว่าน้ำพริกน้ำย้อยดูที่จะเป็นยังไง พริกน้ำย้อยของคนทางเหนือนะ นี่ ก็มาชิมกัน อร่อย อร่อยเลยอ่ะ อร่อยเลยเพื่อนๆหอม อร่อยเลย อร่อยเลยอร่อยเลย เดี๋ยวเราต้องไปผึ่งให้มันเย็นก่อนใส่กระปุกนะ เพราะว่า ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่กรอบพริกน้ำย้อยนี่มันต้องกรอบๆใช่ไหม เราก็ไปทำขนมจีนน้ำย้อยไงใส่ขนมจีนน้ำย้อย ใส่เนี่ยลงไป แจ่มมากเพื่อนๆบอกว่าแจ่มสุดเดี๋ยวใส่ นี่เพื่อจะให้ มันเย็น มันจะต้องทิ้งให้เย็นก่อนนะถึงจะ ทำง่ายไหม อะไรมันจะง่ายได้แบบนี้ใช่ไหมเพื่อนๆแล้วไง แพททำไมทำง่ายจังอร่อยเปล่า เดี๋ยวไปดูกันอร่อยไหม นี่น้ำพริกน้ำย้อยแต่ว่ากากหมูมันชิ้นใหญ่ไปอ่ะ จริงกากหมูต้องชิ้นเล็กกว่านี้เนาะ แต่ไม่เป็นไร เที่ยวหน้าเราก็สับกากหมูให้มันเล็กกว่านี้ได้ เดี๋ยวให้ดู นี่เพื่อนๆให้ดูนี่เสร็จแล้ว น้ำพริกน้ำย้อยแพท แล้วเราก็ไปทำอะไรใส่อะไรรู้ไหม ไปทำขนมจีนน้ำย้อยเอาไปคลุกกับขนมจีนเดี๋ยวก็จะต้มเส้นแล้วก็คลุกแล้วก็กินกับผัก แล้วก็ปรุงนี่ เดี๋ยวต้องทิ้งให้มันเย็นๆนะแล้วกรอบๆมันจะกรอบแล้วเราก็ใส่กระปุกไว้ขยำข้าวกิน แพทไปดูในสูตรใน Google ในเน็ตนะว่าทำไมทำง่ายจังทอดหอมทอดกระเทียม เจียวกระหอมเจียวหอมเสร็จแล้วก็เจียวกระเทียมได้เจียวหอมเสร็จแล้วก็เอากระเทียมเจียวกระเทียมใส่เสร็จแล้วก็ใส่พริกป่นตำกุ้งใส่ใส่ทอดแคบหมูใส่แล้วก็ปรุงรสแค่นั้นเสร็จเป็นน้ำพริกน้ำย้อยแพทก็ว่ามาทำกินเองดีกว่า นี่ก็ได้เป็นน้ำพริกน้ำย้อยนี่ นี่สีสันเป็นไงเพื่อนๆนี่กรอบมะนี่กรอบมาก ชิมแล้วอร่อยนี่ ชิมให้ดู กรอบระวังเสียงไหม แบบกรุบเลยอร่อย ลองไปทำกินดูนะเพื่อนๆอร่อยมาก มีแคบหมูด้วย โอเคไปแล้วเพื่อนๆบ๊ายบาย น้ำพริกน้ำย้อย เห็นไหม